BLACKPINK เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงแรกที่มียอดสตรีมเกิน เจ็ดพัน ล้านครั้งในประวัติศาสตร์ Spotify แม้เว้นคัมแบ็กถึง สอง ปี สำหรับสี่สาววง BLACKPINK นะคะ ศิลปินชื่อดังระดับโลกค่ะ พวกเขาโด่งดังมีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลกนะคะ มีแฟนคลับที่คอยติดตามผลงานของพวกเธอค่ะ ทำให้อัลบั้มเดี่ยวชุดแรกของแต่ละคนนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จอย่างน่ายินดีและน่าประทับใจ สี่สาวค่ะ โด่งดังมีชื่อเสียงแบบนี้นะคะ ทำให้หลายแบรนด์ดังค่ะ คว้าพวกเธอไปเป็นพรีเซนเตอร์ เป็น brand ambassador ค่ะ และอื่นๆอีกมากมาย ล่าสุดเลยนะคะ สี่สาววง BLACKPINK ค่ะ ก็ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งสถิติที่ยอดเยี่ยมนะคะ ในอาชีพการงานของพวกเขา พวกเขานะคะมียอดวิวบน Spotify ค่ะ เกิน เจ็ดพัน ล้านครั้งในทุกเครดิตค่ะ ได้กลายเป็น K-pop Female Act ค่ะ ยังเป็นวงแรกและเป็น Girl Group วงแรกทั่วโลกนะคะ ที่สามารถทำได้รวดเร็ว โดยผู้ติดตามประมาณ สามสิบจุดหนึ่ง ล้านคนค่ะ บน Spotify และยังมีผู้ฟังรายเดือนนะคะ ถึง สิบสามจุดสี่ ล้านคนค่ะ ปัจจุบันค่ะ แม้ว่า BLACKPINK จะเว้นช่วงไป สอง ปีนะคะ แต่ก็ยังเป็นกลุ่มที่มีการสตรีมมากที่สุดค่ะใน วาย จี Entertainment อย่างศิลปินวงอื่นในค่ายนะคะ อย่างอันดับที่หนึ่งก็จะเป็นสี่สาววง BLACKPINK ค่ะ มีการสตรีมถึง เจ็ดพัน ล้านครั้งอันดับที่สองค่ะ ตกเป็นของ Big Bang ค่ะ หนึ่งจุดสองแปด พันล้านครั้ง อันดับที่สาม iKON เก้าร้อยเจ็ดจุดสอง เอ็ม อันดับสี่ ลิซ่าค่ะ แปดร้อยสิบสี่จุดสาม เอ็ม ค่ะ ก็คือมีสามเพลงเท่านั้น อันดับที่ห้า ตกเป็นของ จี ดี ค่ะ ห้าร้อยสี่สิบหกจุดหก เอ็ม อันดับที่หกค่ะ ตกเป็นของวง Winner นะคะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ดจุดหก เอ็ม อันดับที่เจ็ดค่ะ ตกเป็นของเจนนี่ค่ะ สี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้า เอ็ม อันดับที่แปดค่ะ ตกเป็นของโรเซ่ สามร้อยเก้าสิบแปดจุดหนึ่ง เอ็ม อันดับที่เก้า ตกเป็นของอังดงค่ะ สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสาม เอ็ม และอันดับที่สิบค่ะ ตกเป็นของแทยัง สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดสี่ เอ็ม นอกจากนี้นะคะ ชาวบลิงทั่วโลกต่างก็ปลื้มใจค่ะ และดีใจที่วงนั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ เอ็ม วี เพลง How You Like That ค่ะ มียอดวิวทะลุ หนึ่งจุดหนึ่ง พันล้านวิวแล้วนะคะ บน YouTube แม้ว่าจะมีการประกาศค่ะว่าทางวง BLACKPINK จะมีการคัมแบ็กค่ะ ในฤดูร้อนนี้ แต่ก็ยังไม่มีวันที่เป็นทางการค่ะ ก็ถือว่าเป็นเวลาเกือบ สอง ปีนะคะ ที่ BLACKPINK แห่งค่าย วาย จี Entertainment ได้คัมแบ็กครั้งล่าสุดนะคะ กับ The Album ในเดือนตุลาคมในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ข่าวสารดีๆจากช่องของเรากันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ